ชาติของอาเซียนนี่แหละค่ะ แล้วเราก็นำมาใช่ค่ะก็จะมีหลากหลายที่แต่จะมียังไงเนี่ยต้องอุบไว้ก่อนต้องไปดูกันเองเลยทีเดียว
อาหารประจำชาติครับผม ครับ ขั้นตอนในการเอ่อไปไปเลือกซื้ออาหารเลือกชิมอาหารนี่มีขั้นตอนอะไรบ้างครับผม
ก็ต้องไปแลกคูปองค่ะซึ่งซึ่งเขาก็จะมีคูปองตามแต่ละราคาก็จะมีจากเนี่ยแล้วพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
คือบนคูปองเนี่ยจะมีรูปสัญลักษณ์ของธนบัตรของประเทศต่างๆ ที่อยู่ในกลุ่มของอาเซียนของเรา
ครับ อาเซียนสิบประเทศนี่กันครับ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็จะมีด้านหน้าเนี่ยก็จะมีการแผนผังในเรื่องของการอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราซึ่งนอกจากเราจะซื้ออาหารรับประทานอิ่มท้องแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังได้เรียนรู้ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราค่าสกุลเงินต่างๆด้วยถ้าใครอยากรู้อยากอิ่มอยากอร่อยนะคะ เดี๋ยวแวะไปที่ซุ้มของบูธอาหารได้เลยค่ะ ค่ะนอกจากที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะ หลังจากที่เราเดินชมนิทรรศการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ยังมีในเรื่องของกิจกรรมการแสดงในช่วงบ่าย ก็คืออาจจะไม่ใช่ช่วงบ่ายก็จะเป็นรอบๆไปนะคะ กิจกรรมการแสดงของเราก็จะเป็นรอบไป รอบแรกเนี่ยจะเริ่มการแสดงตั้งแต่ สิบโมงสามสิบห้านาที ในขณะที่ทุกทุกคนเนี่ยเดินดูนิทรรศการอยู่ด้านนอกใช่ไหมคะ แต่ว่าการแสดงก็ยังจะมีอยู่ด้านบนเวที ก็คือจะมีเรื่องของเอ่อการร้องเพลงนะคะจากน้องน้องๆหนูๆตัวเล็กๆ แล้วก็เป็นการแสดงจากกลุ่มโรงเรียนต่างๆ ที่เราเข้ามาช่วยกันนะคะ
ครับไม่ว่าจะเป็นละครสั้นภาษาอังกฤษก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนะมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมีเพลงจากประเทศญี่ปุ่นมาภาษาจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพลงภาษาจีน ค่ะ
วันนี้เราได้รับฟังหลากหลายนะครับกลับไปบ้านบางคนอาจจะต้องไปพูดภาษาภาษาอาเซียนนะครับ
ค่ะ แล้วก็ลืมไปพูดนิดนึงค่ะพี่รัฐพอดีลืมพูด
มีอะไรครับ